เออเก็บ เอ็ม หนึ่งละ
เก็บถือเลย
ที่มันตั้งบังเกอร์
เก็บของอยู่ยิงไหม
โอ้ยตาย เอ็ม สองตายนะ เอ็ม หนึ่งตก พี่ออฟ เอ็ม หนึ่งตกใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยไม่เล่นละ
ขอนะ เอ็ม หนึ่ง
อะไรพี่เอซี
เอาเหรอแล้ว เอ็ม หนึ่งใคร
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยสองโดนเคลียร์อีกแล้ว
โดนสไนอ่ะ
หนึ่งเพื่อนตกเลย
เออ
สไนข้างบนเสือกโอ้โห
ยิงเลย ไม่พอดิ
กำลังจะคว้าง เอ็ม หนึ่ง มายิงเลยแม่งเบิ้มหัวแตกเลยนะ
ไอ้พวกผมยิง
แคนเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยหลุดอีกแล้วเนี่ยเป็นบ่อยชิบหายเนี่ยหลุดเนี่ยก่อนเข้าเซิร์ฟเนี่ย
เออหลุดว่ะ
report เนี่ยบ่อยชิบหายอ่ะ
เติมหน่อยเพื่อนเดี๋ยวมันก็ยอม หลุดครับ
ตรงไหนอ่ะเราอยู่ตรงไหน เราอยู่สองป่ะ
เซิร์ฟแพ้ปิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
สองนี้สองนี้สองนี้ ยาคุณหมด เซิร์ฟอะไรวะ
สวยสวย
อ้าว วี เอส เฉย ลงจุดเกิดได้ วี เอส
เอาสไลด์ลง
เอ้าโอ้โห
มาขึ้นไปบนลานโล่งตัวนึงอ่ะ บนเขาอ่ะ
ต้นไม้อ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงรากไม้อ่ะตรงบังพี่เห็นปะ
ยังไม่เกิดมาว่ะ
สามสิบตัว ห้าตัว
สองตัว
โอ้โห กูตี้แคนไอ้เหี้ยนี่
ไปปะข้างหินนะ
เฮ้ยพี่ระวังระวังข้างหลังพี่พี่อะไรวะ พี่บิวพี่บิวเออตรงนั้นแหละ เออเอาดิผมตีกับมันอยู่
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
พี่บิวเอาดิผมตีกับมันอยู่
กูเตียวมาตั้งไกลไอ้สัตว์
เออ
หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม